สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนบักพริกนะครับ อายุมื้อนี้ก็ครบ 2 อาทิตย์พอดีนะครับ 14 วันนะครับ แปลงพริกที่ปลูกลงดินนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศดี อากาศแจ่มใสนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เบี้ยพริกนะครับ กำลังเขียวนะครับ ปลูกลงดินได้อายุวันนี้ครบ 14 วันนะครับพี่น้อง 14 มื้อนะครับ อายุพริกพันธุ์อัมพวาโกนะครับ ปลูกลงดินตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ครบอาทิตย์ที่ 2 นะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ พามาเบิ่งนะครับ มาชม เยี่ยมชมนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ เห็นเป็นจั่งใดนะครับ ขอคำแนะนำติชมแหน่เด้อนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ แบ่งปันเข้ามานะครับพี่น้อง ทางช่องอีสานบ้านอ้ายนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ มาเบิ่งนะครับ เจอแล้วครับปัญหานะครับ ของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับนี่พี่น้อง ใบพริกนะครับ ยอดที่โป่งออกมานะครับ จะเป็นหงิกๆ งอๆ แบบนี้นะครับ เพิ่นว่านี่คือเพลี้ยนะครับ กำลังจะมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงจะจัดการนะครับ กำจัดเพลี้ยนะครับ ยากำจัดเพลี้ยนะครับพี่น้อง เพลี้ยไฟหรือว่าหนอนต่างๆ นะครับพี่น้อง หาซื้อได้ตามร้านค้าเคมีเกษตรภัณฑ์ทั่วๆ ไปเด้อนะครับ จะบ่บอกยี่ห้อดอกนะครับ เพราะว่าพี่น้องไปหาเอานะครับ เพิ่นก็จะแนะนำให้นะครับ ว่าบ่ได้ค่าโฆษณานำเพิ่นนะครับ <laughs> นะครับ มาให้พี่น้องมาชมนะครับ สวนพริกอัมพวาโกนะครับ อายุได้ 14 มื้อนะครับ เนี่ย พาย่างเบิ่ง ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบนะครับ ปุ๋ยเม็ดก็สองเทื่อนะครับ ตั้งแต่อายุได้ 3 มื้อนะครับ เทื่อหนึ่งครับ แล้วก็อายุได้ 11 มื้ออีกเทื่อหนึ่งนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่สองเทื่อนะครับ ตั้งแต่อายุ 4 มื้อนะครับ แล้วก็อายุอีก 12 มื้อนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เฮาย่างมาเบิ่ง ที่เห็นดำๆ อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือขี้ไก่นะครับ ใส่ระหว่างช่องนะครับ หนึ่งกำมือ อันนี้คือผักกวางตุ้งดอกผักกาดจ่อนนะครับ เอามาหว่านปลูกระหว่างร่องแปลงบักพริกนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ผักกวางตุ้งผักกาดจ่อน กำลังใหญ่ กำลังออก ผักกาดจ้อนกวางตุ้งนี่ปลูกระหว่างช่องของร่องพริกนะครับ อายุได้ประมาณ จักมื้อละ 5 มื้อ 6 มื้อนะครับ เพราะว่าผักกวางตุ้งผักกาดจ้อนเนี่ยเกิดเร็วนะครับ มื้อที่ 2 ก็เกิดแล้วนะครับ ปลูกระหว่างช่อง ที่เห็นเฟืองตรงนั้นนะครับพี่น้อง จะพาไปเบิ่ง เนี่ย ที่เฟืองปกนี่คือ มื้อเช้านี่รดน้ำแล้วนะครับ ก็เอาในผักคะน้ามาหว่านนะครับ ผักคะน้านะครับ มาหว่านระหว่างช่องนะครับ เพราะว่าเนื้อที่เขามีจำกัดครับ เนื้อที่น้อยนะครับ เนื้อที่จำกัดก็เลย อาศัยระหว่างร่องแปลงของพริกนี่แหละนะครับ อ๋อ กล้องนี่ก็บ่ชัดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สภาพให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ นะครับ ชัดบ่ กล้องบ่ชัด กล้องมัว สงสัยจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ <laughs> นะครับ โทรศัพท์ตกหลุดมือนะครับ เป็นใบหงิกงอๆ นะครับพี่น้อง เพิ่นว่ามันเพลี้ยมันลงนะครับ ยอดออกมาป่ง <laughs> ยอดมันออกมาแล้วก็เป็นงอๆ ย่างเบิ่งครับพี่น้อง ย่างชมนะครับ สวนพริก ประมาณ 2 งานครับ บ่หลาย 1,000 กว่าต้น 1,700 ต้น อันนี้ก็กำลังออก อันนี้ปลูกในนาข้าวนะครับ มันก็เลยมี นี่ ต้นข้าวต้นกล้าออกนะครับ หญ้านี่ก็อย่าฟ้าวไปสนใจมันครับพี่น้อง ถ้าหญ้าเกิดก็แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ในดินของเฮายังมีนะครับ หญ้ากำลังขึ้นเนาะนะครับ ถืกน้ำถืกปุ๋ยแหน่นะครับ หญ้าก็เกิดนะครับ ก็แสดงว่าดินของเรายังใช้ได้อยู่นะครับ ปุ๋ยที่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็มีปุ๋ยเม็ดนะครับ สูตรเสมอ เทื่อแรกก็ใส่สูตรไนโตรเจนสูงนะครับ 4600 นะครับ เทื่อที่สองก็ใส่สูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยเม็ด ขี้ไก่นี่ก็หว่านสองเทื่อนะครับ อาทิตย์กว่าๆ นะครับ ผมก็เอามาหว่าน ระหว่างระยะห่างนะครับ ขี้ไก่ก็อย่าใส่ตีนเหง้ามันหลายนะครับ ระหว่างต้น ระหว่างช่องนะครับ หนึ่งกำมือ พี่น้องสังเกต เนี่ย ในช่องนี้ผมจะใส่ขี้ไก่นะครับ ในช่องนี้จะใส่ปุ๋ย ตรงนี้ ปุ๋ยขอ ปุ๋ยเม็ดนะครับ เพื่อเป็นการไม่เปลืองเนื้อที่นะครับ ก็เอาผักกาดจ้อนมาหว่าน ทางนี้ก็ปลูกถั่วครับ เอาหัวแปลงเนี่ย เอาถั่วมาใส่ ถั่วกำลังเกิด ถั่วฝักยาวเด้นี่ ใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ พื้นที่มันหน่อยครับ อันนี้ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังติด มะเขือเทศ ก็ได้มาจากไอ้หม่องไปเอาเบี้ยบักพริกเลยแล้วนะครับ เพิ่น แบ่งมาปลูก ที่เห็นอยู่เนี่ย พี่น้องกำลังเกิดนี่ก็คือ ฟักทอง สามเบี้ยสามในกำลังขึ้น ขึ้นทุกเม็ดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ย่างมาทางพี้อีกนะครับ กำลังเกิด อันนี้เป็นแตงครับ แตงแคนตาลูปนะครับ กำลังเกิด กำลังออกจากเม็ดเลยนะครับ ใส่พื้นที่อ้อมรอบป่าพริกนี่แหละนะครับ มีหยังก็เอามาใส่ครับ <laughs> แต่อย่าว่าให้มันรกเด้อครับ ชมบรรยากาศสวนพริกนะครับ นี่คืออายุพริกได้ 14 มื้อมื้อนี้นะครับ ก็กำลังเขียวติดยอดนะครับพี่น้อง ให้ได้มาเบิ่งกันนะครับ มาชมกันนะครับ อัปเดต เรื่อยๆนะครับ ฝากแชร์ประสบการณ์นะครับ พี่น้องที่มี ประสบการณ์นะครับ มีคำแนะนำดีๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกันเข้ามาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ